ไปกันที่ทางด้านของเพื่อไทยกันก่อนนะครับแน่นอนว่าเพื่อไทยเป็นพรรคที่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับสองในการเลือกตั้งรอบนี้ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เข้าสู่สภา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงจะเป็นว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลแน่นอนแต่ตำแหน่งประธานสภาจะเป็นของเพื่อไทยหรือก้าวไกลเดี๋ยวรอดูความชัดเจนแต่คนที่ออกมาพูดว่าเพื่อไทยจะไม่บิดพริ้วอีกคนหนึ่งเพื่อตอกย้ำเรื่องนี้ก็คือทางด้านของเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับคนนี้ครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เกี่ยวกับความชัดเจนเรื่องตำแหน่งประธานสภาหลังมีกระแสข่าวออกมาเยอะเหลือเกินหนึ่งในนั้นก็คือเอ๊ะพรรคพลังประชารัฐอาจจะมีการเสนอชื่อคุณสุชาติตันเจริญสสบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยนี่แหละขึ้นเป็นประธานสภาหรือเปล่าหลังจากรอบที่แล้วเคยเป็นรองประธานสภามาแล้วและคุณสุชาติเนี่ยก็ดูมีท่าทีแปลกๆนะเมื่อวันเสาร์ไปรายงานตัวที่สภาในช่วงที่เอ๊ะมันหมดเวลาไปแล้วอย่างนี้หรือหลบเลี่ยงสื่อในการออกประตูมาไม่ให้ได้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับเรื่องนี้คุณประเสริฐบอกนะครับว่าพรรคเพื่อไทยจะหารือกันภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ก็คือวันอังคารนี้นะครับวันพรุ่งนี้ให้ได้ข้อสรุปกันก่อนภายในและก็จะนำไปหารือนะครับข้อสรุปนั้นกับพรรคก้าวไกลอีกทีวันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยดำเนินการเรื่องนี้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาและเราจะร่วมมือกับพรรคก้าวไกลเพื่อเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลไม่มีเล่นนอกเกมอย่างแน่นอนคุณประเสริฐกล่าวคุณประเสริฐบอกว่ามั่นใจว่าหลังวันที่ ยี่สิบแปด ประเด็นประธานสภาระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยจะได้ข้อยุติและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายจากนั้น ยี่สิบเก้า มิถุนายนก็คือวันพฤหัสบดีนี้จะมีการประชุมหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทั้ง แปด พรรคเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองและความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลรวมถึงจะทราบความคืบหน้าการทำงานของคณะกรรมการชุดเปลี่ยนผ่านทั้ง สิบสี่ คณะด้วย เมื่อถามถึงแล้วกระแสข่าวพรรคร่วมรัฐบาลเดิมอาจจะเสนอตั้งนายกรัฐมนตรีมาแข่งกับแปดพรรคร่วมว่าที่รัฐบาลนะคุณประเสริฐบอกว่าอันดับแรกถ้าเขาจะทำเช่นนั้นก็คงหมายถึงการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยถ้าเกิดขึ้นจริงยังไงก็ไม่สามารถบริหารงานได้ถือเป็นการขัดมติประชาชนที่แสดงผลผ่านการเลือกตั้งที่ผ่านมาโดยเลือกพรรคฝ่ายค้านเดิมร่วม สามร้อยสิบสอง เสียงเพื่ออยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศซึ่งเป็นเจตนารมณ์ที่พรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าจัดตั้งความตามความต้องการของประชาชนเชื่อว่าฝ่ายรัฐบาลเดิมคงนึกถึงประเทศชาติและไม่กล้าทำอะไรเช่นนั้นนี่ฮะ
อืมค่ะคือประเด็นหนึ่งที่คุณประเสริฐถูกนะคะถามก็คือเรื่องของคุณสุชาติตันเจริญด้วยนะคะคือต้องบอกว่าคือช่วงนี้สื่ออยากเจอมากนะคะคุณพ่อคุณมดดำใช่ไหมคะอยากจะสัมภาษณ์ว่าเออเป็นอะไรยังไงและทีเนี้ยย้อนไปคุณผู้ชมขยายความนิดนึงเมื่อวันเสาร์นะคะคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยที่สุดก็มาจริงๆนะไปรายงานตัวต่อสภานะคะแต่ว่าเป็นช่วงท้ายๆใกล้ๆและเย็นๆแล้วประมาณสักสี่โมงครึ่งตอนแรกสื่อก็รอและพยายามถามเจ้าหน้าที่สภาว่าเอ๊ะสรุปคุณสุชาติจะมาหรือเปล่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่แล้วเขาเก็บของเตรียมจะกลับกันหมดแล้วแต่เขาสงสัย
ครับ อืม ฮะมันจะหมดเวลาแล้วอ่ะเออ
สื่อก็สงสัยเอ๊ะมีผู้บริหารมีเจ้าหน้าที่บางส่วนยังอยู่ในห้องประชุมอยู่เลย
ครับ อืม
สื่อก็ปักหลักรอที่สุดคุณสุชาติมาจริงๆนะคะแต่ให้รถตู้เนี่ยวนไปลงด้านหลังอ่าก็เลยมองกันว่าแบบเป็นการแบบแอบหรือเปล่าหลบเลี่ยงสื่อหรือเปล่าก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์อะไรสักเท่าไหร่เมื่อวานนักข่าวเขาก็เลยนำเรื่องนี้ไปถามคุณประเสริฐด้วยแต่ย้อนกลับมาเก้าอี้ประธานสภาเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าคุณประเสริฐก็ยอมรับว่าจะไม่เล่นเกมไม่มีการเล่นนอกเกม
ครับ อืม
จะเป็นไปอย่างตรงไปตรงมานะคะพาไปดูอีกคนนึงที่เป็นตัวตึงของพรรคเพื่อไทยไปแล้วตอนนี้นะคะคุณอดิศรเพียงเกตก็จะมีวลีเด็ดๆเยอะใช่ไหมสัปดาห์ที่แล้วปรากฏว่ามารอบนี้นี่สู่ซีนหวานเลยคุณผู้ชมเป็นโหมดหวานเลยบอกว่ารักก้าวไกลรักก้าวไกลแต่ไม่ให้นะเก้าอี้ประธานสภาคุณอดิศรเพียงเกตค่ะสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยนะคะ เอ่อเมื่อวันเสาร์เนี่ยเป็นวันครบรอบการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ครบรอบ เก้าสิบเอ็ด ปีใช่ไหมก็มีการจัดงานเสวนานะคะหัวข้อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะคุณอดิศรก็ไปแล้วคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลก็ไปด้วยทีนี้คุณอดิศรนะคะกล่าวบนเวทีตอนหนึ่งนะคะบอกว่า ช่วงนี้ทัวร์ลงน้อยๆหน่อยก็ได้ความเห็นต่างจะได้เป็นจริงขณะที่คุณรังสิมันก็ยังมั่นใจว่าคุณพิธาเนี่ยจะได้นั่งนายกนะคะทีนี้ตอนที่เขาอภิปรายกันช่วงท้ายๆของการเสวนาคุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยลุกขึ้นยืนนะคะแล้วก็ยื่นมือไปจับมือกับคุณรังสิมันด้วยนะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าแม้จะมีความเห็นต่างนะแต่ก็พร้อมร่วมกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลให้ความมั่นใจว่าเราทั้งสองพรรคเรายังรักกันจับมือเป็นพยานคือคุณอดิศรเนี่ยลุกขึ้นยืนกลางเวทีแล้วก็ขอจับมือกับคุณรังสิมันต์โรมอ่ะลองดูช่วงจังหวะนี้หน่อยค่ะ
ผมไม่อยากให้แยกเป็นฝ่ายใด
อ่า
ครับ
ห้านาทีนะครับ
เอาเอาเป็นฝ่ายสองสี่เจ็ดห้าด้วยกันดีกว่า
เออดีมากค่ะน่ารักมาก
คือ
ทำไมเมื่อวันอาทิตย์ก่อนไม่พูดแบบนี้อ่ะ
มันคนละประเด็น
ฮะ
วันวันนี้เรากำลังคุยเรื่องอะไร
อ๋อโอเค
ท่าน ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันแต่ ปลายทางเหมือนกัน
ครับ
เราจะขึ้นแท็กซี่หรือว่าขึ้นอะไรไปคนละอย่าง
ครับโอเค
ครับ ขอให้ความมั่นใจว่าเราทั้งสองพรรคเรายังรักกัน
อ๋อ
จับมือเป็นพยาน จับมือเป็นพยาน ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากอ่ะ
นี่ค่ะคุณรังสิมันต์โรมกำลังแบบเอามือลูบผมอยู่เลยนะคะอ่าก็จับมือกันนะคะแล้วคุณอดิศรก็บอกเลยว่าการจับมือกับคุณรังสิมันต์เนี่ยก็เพื่อยืนยันจะเป็นรัฐบาลด้วยกันไม่มีอะไรขัดแย้งกันบอกด้วยนะบอกโรมอ่ะเขาเป็นรุ่นน้องผมรักกันแต่ว่าความเห็นของพรรคแต่ละพรรคเนี่ยมันไม่เหมือนกันผมเพื่อไทยเขาก้าวไกลจะให้ผมเห็นเหมือนก้าวไกลได้ยังไงก้าวไกลจะเห็นเหมือนผมได้ยังไงต่างคนต่างก็มี เอฟ ซี มีแฟนคลับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนักข่าวก็ถามเลยนะว่าเอ๊ะแล้วเมื่อถึงวันเลือกประธานสภาจะเป็นยังไงคุณอดิศรบอกว่าผมพูดไปหลายช่องทางแล้วสภาเมื่อตกลงกันไม่ได้เนี่ยก็โหวตกันนี่เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมชาติของสภาถ้าตกลงกันไม่ได้มันก็โหวตเท่านั้นเองแล้วทำไมพรรคเพื่อไทยต้องได้ประธานสภาด้วยคะนักข่าวแล้วก็พิธีกรก็ถามนะคะคุณอดิศรก็ย้อนถามกลับว่าเอาแล้วทำไมก้าวไกลต้องได้ด้วยล่ะแล้วก็หัวเราะนะคะแกเป็นคนหัวเราะเก่งนะคุณอดิศรนะพูดอะไรแล้วก็จะปิดท้ายด้วยการหัวเราะนะแล้วก็บอกว่าเอาแล้วทำไมก้าวไกลต้องได้ด้วยล่ะก็เพราะเขาต้องได้นายกเอาแต่ผู้เดียวดีกินเบิดผู้เดียวตายบ่อพูดภาษาอีสานนะแกเป็นคนอีสานนะคะถ้าอย่างนั้นคุณก็เป็นรัฐบาลพรรคเดียวเอาไหมล่ะมันเป็นไปไม่ได้นี่ทางฝั่งของคุณอดิศรตัดภาพกลับมาที่คุณรังสิมันต์โรมบ้างนะคะก็พูดตอนหนึ่งนะคะบอกว่า
ครับ อืม
เวลานี้ก็ยังเชื่อมั่นนะคะว่าคุณพิธาได้เป็นนายกแน่นอนขอพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าถ้ารอบนี้มีความพยายามเตะตัดขาด้วยวิธีการที่ไม่ชอบธรรมผมมั่นใจว่ารอบหน้าพรรคก้าวไกลได้เกิน ยี่สิบ ล้านเสียงแน่นอนเพราะฉะนั้นการจัดตั้งรัฐบาลรวมถึงการวางอนาคตข้อเสนอและก็นโยบายต่างๆของพรรคก้าวไกลเป็นข้อเสนอที่ต้องการทำให้สังคมเป็นปกติค่ะ
แปลงที่สภาในเวลานั้นคือปีหกสองจึงโหวตให้กับพลเอกประยุทธ์เพราะถือมติแบบนี้ถ้าไม่พูดอย่างทำอย่างผมก็เชื่อมั่นว่าในสัปดาห์ที่สองของเดือนกรกฎาคมที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีผมเชื่อมั่นว่าพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน พรรคไทยรักไทยถูกยุบเป็นไงฮะก็มีพรรคพลังประชาชน มีพรรคเพื่อไทย กระแสความนิยม ของ พรรคเพื่อไทย น้อยลงไปไหมฮะ ไม่ได้น้อยลงเลย คุณไม่สามารถทำลายอำนาจของประชาชนด้วยการทำลายตัวแทนของประชาชนได้ โดยเฉพาะใช้วิธีการ ที่มันเห็นได้ชัดว่ามันไม่เป็นธรรม ถามว่าสลายการชุมนุมคนเสื้อแดง มันก็ก่อเกิดการต่อสู้อีกจำนวนมากก่อเกิดคนอย่างเพนกวินพลังของประชาชนเจตจำนงของประชาชนเมื่อเกิดขึ้นแล้วประเทศนี้จะต้องเปลี่ยนถ้าคุณหยุดลั้งไม่ได้ รอบนี้พอได้ยัง
คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยบอกต่อนะคะบอกว่าขณะนี้มีกระบวนการบางอย่างพยายามเตะตัดขาเจตนารมณ์ของประชาชนที่จะโหวตเลือกนายพิธาเป็นนายกแต่มั่นใจว่าจะได้จัดตั้งรัฐบาลแน่นอนเสียงโหวตเนี่ยคงไม่ใช่เพราะว่าพวกเขารักพวกเราหรือสวชอบนโยบายของพรรคก้าวไกลแต่เกิดจากเสียงของประชาชนที่เป็นพิเศษมันไม่มีทางเลือกแต่ต้องปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของประชาชนแล้วก็เชื่อว่าเสียงประชาชนจะสำคัญที่สุดและเป็นเสียงสวรรค์ที่จะทำให้พวกเราจัดตั้งรัฐบาลได้คุณรังสิมันต์ก็ยังเชื่อมั่นว่าจัดตั้งได้อยู่นะคะ
ครับนะก็ต้องเชื่อมั่นแหละนะครับเพราะมีแคนดิเดตอยู่คนเดียวคือคุณพิธา
แล้วก็มั่นใจว่าคุณพิธาได้เป็นนายกแน่นอนในมุมของก้าวไกลเขาก็เชื่อมั่นแบบนั้นค่ะ
เออ ครับแน่นอนนะครับว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาครบรอบ เก้าสิบเอ็ด ปีตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า ก็จะมีการจัดเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของการอภิวัตหรือประชาธิปไตยแบบนี้ในหลากหลายเวทีอย่างเวทีที่ธรรมศาสตร์ก็จะเห็นเออเห็นคุณอดิศรเห็นคุณโรมเห็นน้องเพนกวินพริษฐ์แกนนำคณะราษฎรเห็นอาจารย์ธำรงศักดิ์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ได้ความคิดความเห็นแตกต่างกันออกไปทีนี้ไหนๆพูดถึงทางฝากฝั่งของก้าวไกลแล้วก็ไปดูความคิดความเห็นของอีกคนหนึ่งครับคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกทมในฐานะรองเลขาธิการของพรรคก้าวไกลเมื่อวานนี้นะครับตัวคุณณัฐชาเองก็บอกนะครับว่า
มีเยอะเลยค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยคาดว่ายังไงเรื่องนี้น่าจะยังสามารถเดินตามแนวทางเดิมได้โดยความชัดเจนในเรื่องการหารือตำแหน่งประธานสภาเนี่ยน่าจะลงตัวภายหลังจากที่มีการพูดคุยกันอีกครั้งของทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยแม้ว่าจะยังไม่มีการพูดคุยลงรายละเอียดกันแต่น่าจะชัดเจนขึ้นหลังพูดคุยกันวันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงโอกาสหรือความเป็นไปได้ที่พรรคเพื่อไทยและก้าวไกลจะไปถึงขั้นโหวตประธานสภาแข่งกันเรื่องนี้คุณณัฐชาบอกนะครับว่าไม่น่าจะมีโอกาสไปถึงจุดนั้นเพราะยังไงเราก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลต้องทำงานร่วมกันอีกมากนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นน่าจะไม่มีปัญหาแน่นอนขอแค่ให้มีโอกาสพูดคุยกันก่อนก็น่าจะหาทางออกที่ลงตัวร่วมกันได้
ก็เดี๋ยวรอดู step ต่อๆไปโดยเฉพาะจับตาดูวันพุธนี้นะคะเอาล่ะก้าวไกลได้มาหนึ่งห้าหนึ่งเสียงเพื่อไทยได้มาหนึ่งสี่หนึ่งเสียงนะคะต้องบอกว่าในส่วนของฝั่งเพื่อไทยเองนะคะการเลือกตั้งรอบนี้ก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายเพราะว่าตอนแรกเขาหวังจะแลนสไลด์ใช่ไหมที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะคะว่าเพื่อไทยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไป rebrand พรรคตัวเองเดี๋ยวจะไปถอดบทเรียนจากการเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาล่าสุดเขาถอดบทเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปดูหน่อยค่ะคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้นะคะก็คือคุณนพดลปัทมะสสบัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็ตำแหน่งหนึ่งคือเป็นประธานคณะทำงานถอดบทเรียนการเลือกตั้งที่ผ่านมาของพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะคุณนพดลเนี่ยบอกแบบนี้ว่า ตอนนี้คณะทำงานของพรรคเพื่อไทยได้ถอดบทเรียนการเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วซึ่งเราได้ตั้งเป้าหมายพัฒนาพรรคเพื่อไทยให้เป็นสถาบันการเมืองพัฒนานโยบายต่อเนื่องพร้อมรับฟังแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนอีกทั้งมุ่งผลักดันนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ได้หาเสียงไว้ให้เป็นนโยบายของรัฐบาลต่อไปหลักๆก็จะมีสี่เรื่องนะคะเอาย่อๆก็แล้วกันนะคะก็บอกว่าการถอดบทเรียนเนี่ยก็เพื่อให้พรรคเพื่อไทยเป็นสถาบันการเมืองที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นจะเป็นสถาบันทางการเมืองสองก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้จะทำในทุกมิติเลยนะคะเพื่อที่จะเป็นที่พึ่งของประชาชนให้มากที่สุดสามก็คือเรามีแนวทางในการเพิ่มพูนศักยภาพสสในทุกมิติแล้วก็จะสนับสนุนคนรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้นด้วยแล้วสี่ก็คือขอให้พี่น้องเชื่อมั่นว่านโยบายที่หาเสียงไว้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็จะถูกผลักดันต่อในบริบทของรัฐบาลผสมแปดพรรคการเมืองค่ะ
ครับนี่ก็ได้กลับเข้าสู่สภาอีกครั้งนะครับนี่คือหนึ่งในมือกฎหมายของพรรคเพื่อไทยอดีตหนึ่งในคนที่คุณทักษิณชินวัตรไว้ใจมากที่สุดคุณนภดลปัทมะอ่ะทีนี้